สวัสดีเช้าสดใสทุกคน วันนี้จะไปเล่น Leg Day กันนะครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ชอบวันนี้ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน โคตรเหนื่อยนะครับ โดยที่ผมจะโฟกัสเป็นตัว quad hamstring แล้วก็เอ่อตัว calf นะครับ ซึ่งสามส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักๆที่อยู่ในขานะครับ แล้วก็มันจะมีตรงท่า hip abduction อันนั้นก็ควรเล่นเหมือนกัน แต่ว่าดูก่อนว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าผมแบ่งเล่น squat เป็น สิบ เซต ตัว calf สิบ เซต แล้วก็ตัวเอ่อ hamstring เนี่ยจะเป็น ห้า เซต อาจจะแบ่งเป็นอย่างละ ห้า ห้า ก็ได้เอออาจจะได้อยู่นะครับ ประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่า working set นะครับ ก็เช้านี้ก็เหมือนเดิม เป็นกาแฟดำกับ ครีเอทีน แล้วก็ขนมปังที่เหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็ชิ้นละ เก้าสิบ แคล ถือว่าได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตไปใช้ในการ squat
ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไร นับตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็หลงไหลมันแล้ว เหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝัน อยากเป็นฮีโร่สมัยเด็ก และคิดอยากจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่ต่างจากเด็กคนอื่นสำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่ความหลงไหล
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
เมื่อวานผมลืมกินถั่วแคลมันไม่ถึง ทีนี้ก็เลยวันนี้จะต้องมาเพิ่มสารอาหารกัน แล้วเหมือน burn เยอะเกินแล้วมันไปทำลายกล้ามเนื้อแทนที่จะทำลายไขมัน ไขมันดันเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกแย่เลยทีเนี้ยไปดูกันว่าจะกินอะไรดีครับ ส่วนก็จะเป็นไก่เหมือนเดิมแหละ เพิ่มอาหารหลักเป็นประมาณสี่มื้อแทน แล้วก็รวมมื้อเช้าเป็นห้ามื้อนะครับ เออผมว่าผมน่าจะเพิ่มไก่เป็นสองชิ้น แล้วก็ตัวข้าวอาจจะเพิ่มมาเป็นสองร้อยห้าสิบกรัม เพราะมาสองร้อยมันดูน้อยเกินไป ก็ได้ผักบุ้งนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองกรัม แล้วก็ไก่ห้าร้อยสี่สิบกรัมนะครับ รวมไก่กับผักเป็นสี่สิบสามบาท บวกข้าวสิบบาทนะครับ ไข่อีกสิบบาท เป็นหกสิบสาม แล้วก็ปลากระป๋องอีกสิบห้าบาทนะครับ เป็นเจ็ดสิบแปดนะครับ ซึ่งตามสัดส่วนที่ผมวัดมาได้นะครับ ก็จะพอดีกับน้ำหนักตัวผมนะครับ แล้วก็โปรตีนถึงด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าราคาถูกมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครทำกับข้าวเอง อันนี้ก็เยอะนิดนึง ข้าวประมาณสองร้อยแปดสิบกรัม แล้วก็ไข่ประมาณหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ไก่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม อันนี้ก็จะมีแค่ข้าวสองร้อยแปดสิบกรัม แล้วก็ไก่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ รวมผักแล้ว เออ แล้วก็กล่องเนี้ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นปลากระป๋องนะครับ ซึ่งก็จะสรุปนะครับว่าการทำอาหารเองเนี่ยมันทำให้เราควบคุมงบประมาณการกินการสร้างกล้ามไปได้เยอะนะ ใครบอกว่าเล่นกล้ามต้องใช้เงินเยอะนะครับ ในการกินเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าไปเทียบกับพวกเอ่อข้าวแกงตามสั่งเนี่ยการทำกับข้าวเนี่ยถือว่าถูกกว่ามากๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถกินแบบนี้ได้ตลอดนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณหุ่นดีแน่นอนนะครับ แต่ประเด็นก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ชอบไก่นะครับ แล้วเราทำยังไงได้บ้าง ก็จะสามารถเลือกเนื้อสัตว์ที่เราชอบ แล้วก็ปรุงอาหารควบคุมโซเดียม ควบคุมความหวานความมันด้วยตัวเองได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ อาหารจำพวกผัดทอดเนี่ยจะมีรสชาติอร่อยกว่าพวกต้มนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องคำนึงว่าเราจะกินอาหารประมาณไหน แคลอรี่ไม่ควรเกินนะครับ ทำให้เราได้หุ่นดีอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปผมจะมาแนะนำการกินอาหารว่าเรามีวิธีการนับสารอาหารอย่างไร แล้วก็คำนวณค่าแคลอรี่ในแต่ละวันอย่างไรนะครับ ซึ่งผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลงลึกอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในการกินหนึ่งวันของผมนะครับ ซึ่งจะทำให้ได้หุ่นดีอยู่ตลอดนะครับ